โอ้โหแสดงถึงแบบว่าความสู้ชีวิตจริงๆ
จริง
นะฮะ
พี่ดูพี่ยังมีกำลังใจขึ้นเลยอะนะเพราะว่าอะไรคะ
ครับนะฮะ
เมื่อสักครู่เนาะเราถามท่านนายกนะคะคุณ ต้อยสามารถว่าน้องเขาแบบว่ามีอาชีพหลักคืออะไรอะไรเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีเป็นนักบัญชีด้วย
ครับ อืม
จันทร์ถึงพฤหัสก็ทำบัญชีอยู่กับบ้าน
ถูกต้อง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปขายลอตเตอรี่
ใช่ครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยเห็นว่าจบการศึกษาระดับของปริญญาตรีเลยนะครับ
ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่นะฮะถึงแม้ว่าจะแบบว่าอาจจะมือขาเนี่ยคือเป็นมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็สู้ชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำอาชีพการศึกษาก็ไม่เคยทิ้ง
อืม ค่ะ อืม
นะครับทำให้แบบว่ามีทุกวันนี้ได้ด้วย
นะแล้วขยันมากๆมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะน้องแฮมเมื่อสักครู่เรายังร้องกันโอ้โหเลยนะเพราะว่าอะไรขายตลาดนัดที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาแล้วก็ยังมีไปขายอีกตลาดหนึ่งด้วย
ครับ ตลาดสิริกิติ์นะฮะไปทางโซนนู้นเกือบสัตหีบเลย
อ้อ ใช่ ขยันมากๆนะคะ
ขยันมากเอาเป็นว่าคนคนที่แบบว่ามือเท้าครบบางทียังไม่ขยันเท่าเขาเยอะแยะมากมายเลย
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ท้ออยู่ก็ดูเทปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็อย่าลืมมีกำลังใจนะให้กำลังใจตัวเองเยอะๆสู้ๆนะคะกับทุกสถานการณ์ที่เราต้องพบเจอค่ะอ่ะ
ใช่ นะฮะมองให้เป็นปัญหาเล็กๆไปแล้วกัน
ใช่นะคะอ่ะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมไปกันต่อเลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญมากๆเหมือนกันนั่นก็คือในส่วนของการ
ครับ ถูกต้อง
พาลูกๆหลานๆเราช่วงนี้ปิดเทอมไงหากิจกรรมอะไรให้เขาทำดี
ครับ ใช่นะฮะ
พาไปเล่นกีฬาดีกว่า
เล่นกีฬาดีกว่าได้สุขภาพด้วยได้มิตรภาพด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นพัทยาอะคาเดมี่ครับเขาได้เปิดสอนทักษะการเล่นฟุตบอลของน้องๆระดับเยาวชน
ใช่
ตัวเล็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยแหละ
อ่านะคะ
มาเล่นฟุตบอลกัน
ใช่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะแล้วน้องๆก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกันดีกว่านะคะกับคุณกังวานเจริญการนะคะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกฟุตบอลพัทยาอะคาเดมี่อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณกุ้งคุณแอมนะครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
ครับ สวัสดีครับแม่ดีใจมากนะครับที่ได้ เอ่อเจอกับผู้ประกาศข่าวน่ารักทั้งสองท่านนะครับ
ครับผม
ยินดีค่ะก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตเรียนถามอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงปิดภาคเรียนนะคะน้องๆหากิจกรรมทำกันนะคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนถามทางด้านท่านผู้อำนวยการเนาะถึงที่มาที่ไปของการก่อตั้งศูนย์ฝึกฟุตบอลพัทยาอะคาเดมี่ค่ะมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับ ครับที่มาที่ไปนะครับก็คือครั้งแรกนะครับที่จัดเนี่ยเราได้เอ่อเปิดครั้งแรกโดยการผมไปอบรมเอ่อเป็นโค้ชมานะครับฮะแล้วจบมาปุ๊บเราก็มีแรงบันดาลใจว่าสมัยเด็กเนี่ยเราเราไม่มีโอกาสได้เรียนฟุตบอล
ครับ
อ่ากับใครเลยนะฮะก็คือมีแค่เราแค่ชอบฟุตบอลแล้วก็เตะฟุตบอลเล่นอยู่แถวบ้าน
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับผมทีนี้จากนั้นมาปุ๊บผมก็ได้คุยกับทางทีมงานเออเรามาสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนฟรีกันดีกว่านะครับ
อืม
ในโครงการแรกที่ผมสอนให้กับเยาวชนในเขตพัทยาและจังหวัดชลบุรีเนี่ย
ค่ะ
ครั้งที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ ที่ศูนย์เยาวชนเมืองพัทยานะครับ
ค่ะ
นะครับก็มีมีเยาวชนเข้าร่วมประมาณหนึ่งร้อยห้าคน
อืมเยอะนะ
ครับผมเยอะเหมือนกัน
เยอะครับคือสอนให้ฟรีครับครั้งที่แล้วโดยโดยโดยโค้ชทีมงานโค้ชแล้วก็อดีตโค้ชทีมชาติมาช่วยกันนะครับสอนฟรีในครั้งนั้นที่มาที่ไปก็เป็นอย่างนี้นะครับในเบื้องต้นจากนั้นมาก็เลย
อืม
เลยมา ผู้ปกครอง
ครับ
ของของแต่ละของเด็กๆนะครับก็อยากให้เราได้สอนต่อ ก็เลยเปิดศูนย์ฝึกฟุตบอลพัทยาอะคาเดมี่เกิดขึ้นเลยครับ
อ
อืมืนะครับแล้วทีนี้เนี่ยน้องๆที่เข้ามาร่วมหรือว่าน้องๆเยาวชนที่เข้ามาเล่นฟุตบอลในครั้งนี้เนี่ยมีรูปแบบการฝึกสอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ม
ครับรูปแบบการฝึกสอนนะครับเราก็ เน้นทักษะ พื้นฐานของฟุตบอลนะครับโดยการ เลี้ยงฟุตบอลส่งฟุตบอลแล้วก็ยิงฟุตบอลนะครับในเป็นการทักษะพื้นฐานของของฟุตบอลก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปสู่ระบบเกม
ครับ
นะครับ ใน
อืม
อืม
เบื้องต้นนะครับ
นะคะนี่ดูภาพนี่น้องๆเยอะมากเลยนะให้ความสนใจเต็มสนามเลยแล้วสนามมาดูได้มาตรฐานด้วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวสักครู่มาถามกัน
เต็มสนามกันเลยทีเดียว
ครับ
ว่าสนามไหนนะคะทีนี้ในส่วนของเด็กๆที่จะเข้าไปในศูนย์ฝึกนะในส่วนของฟุตบอลพัทยาอะคาเดมี่ได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างอายุเท่าไหร่แล้วก็จะต้องเป็นน้องๆในพื้นที่เมืองพัทยาเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ครับก็คือตอนนี้เรารับสมัครนะครับเยาวชนในเขตเมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ ทั่วไปเลยที่สนใจเข้า ศูนย์ฝึกฟุตบอลพัทยาอะคาเดมี่เราเนี่ยก็รับตั้งแต่สี่ขวบนะตอนแรกผมรับห้าขวบ
ครับ
ค่ะ
ห้าขวบถึงสิบแปดปี
ค่ะ
แต่ทีนี้พ่อผู้ปกครองที่ช่วงระหว่างปิดเทอมเนี่ยช่วงระหว่างปิดเทอมเนี่ยก็อยากจะให้ เด็กๆที่เป็นอายุสี่ขวบวัยอนุบาลเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่ที่ปิดเทอมแล้วก็ว่างเว้นจากการ ไม่ได้เรียน
อ่า
บางคนก็เล่นเกมนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ออกไปสังคม
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็มีผู้ปกครองอยากเออให้อยากให้น้องๆวัยสี่ขวบนี่ได้เล่นบ้างผมก็เลยรับตั้งแต่สี่ขวบไปถึงสิบแปดปีครับ
ครับผม
อื
อืมดีมากๆเลยนะ
ม ตอบโจทย์นะถูกอกถูก่ใจคุณพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย
ใช ครับ
นะคะ
ครับ
ผมนะทีนี้เนี่ยน้องๆที่เข้ามาร่วมในโครงการของเราเนี่ยมีการเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างไหมครับตรงนี้
ครับตอนนี้เราก็มีมีเสียค่าใช้จ่ายนะครับนะฮะในการเบื้องต้นเนี่ยก็คือเอ่อเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราเรียนสี่ครั้งนะครับ
ครับ
นะฮะเดือนหนึ่งสี่ครั้งเราก็คิดเป็นเอ่อ เอ่อเรียนวันพุธพฤหัสนะครับผมแล้วก็เสาร์อาทิตย์เราสามารถเลือกเรียนเลือกเรียนได้
อืม
ครับผม
ว่าจะเรียนเสาร์อาทิตย์หรือเรียนวันพุธพฤหัสนะครับ
อืมนะคะก็ก็อันนี้นี่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะคะบำรุงสนมสนามอะไรก็ว่า
ครับผม
ถูกต้อง
กันไปอะไรประมาณนี้
ครับค่าใช้จ่ายก็จะมีครับเส้นต่อเลยครับ
ทีนี้ในส่วน ค่ะค่ะทีนี้ในส่วนของวันเวลาที่เราจะฝึกสอนนะคะคือวันทราบไปแล้วพุธพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะช่วงเวลานะคะที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ไปวิ่งออกกำลังกายเล่นฟุตบอลกันนะคะ
ได้ครับ ครับในวันพุธพฤหัสเนี่ยเวลาตอน สิบ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่สนาม เพนบอลฟุตบอลคลับครับเพนบอล
ครับ
ครับตรงตรงซอยกรมที่ดินนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับและอีก
อ่า
อีกหนึ่งสนามคือเป็นสนาม เอ็ม ซี ฟุตบอลคลับเนี่ยอยู่ตรงเลียบรางรถไฟ ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าชัยพฤกษ์สองนะครับ
อืม
อืมครับ
นั่นอีกหนึ่งสนาม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ของเรานี่ของเรานี่ก็จะใช้สองระบบคือหนึ่งระบบแรกในการเอ่อ basic ขั้นพื้นฐานในการเอ่อ passing ฟุตบอลนะครับในการเลี้ยง control ฟุตบอลในการยิงฟุตบอลเนี่ยเราจะเรียนที่สนามหญ้าเทียมสนาม เอ็ม ซี ฟุตบอลคลับที่ช่วยสนับสนุนเราอยู่
ค่ะ
ครับผม
นะครับ นะครับและอีกหนึ่งสนามก็เป็นสนามเพนบอลเป็นสนามหญ้าจริงสนามใหญ่ขึ้นเพื่อ
ค่ะ
อืม
ให้เด็กๆเนี่ยได้ หัดเตะฟุตบอลได้ไกลขึ้นนะฮะ
ครับ
อืม
ครับผม
นะคะ มีทั้งหมดสามสนามใช่ไหมคะ
สองสนามครับ
สองสนามอ๋อ
สองสนาม
นะคะ
สนามสนาม เอ็ม ซี ฟุตบอลคลับหนึ่งสนาม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สนามที่สองก็คือสนาม เพนบอลพัทยาครับอีกหนึ่ง
อ่า
อื
สนามเป็นสนามหญ้าจริง
ม
นะคะ ก็จะมีในซอยกรมที่ดินแล้วก็เลียบทางรถไฟ
ครับ นะฮะ
ใช่ครับชัยพฤกษ์
อ่า
อ่า
สอง
อ่านะ
ครับผมทีนี้เนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆเนี่ยก็สามารถที่จะมารอตรงบริเวณของสนามได้ในขณะที่น้องๆกำลังฝึกซ้อมเลยหรือเปล่าครับตรงนี้
ครับสามารถมารอได้เลยนะครับมารอในสนามนี้ก็มีที่นั่งที่พัก
ครับผม
สะดวกสบายนะครับแล้วก็
อืม
ที่สนามเพนบอลก็มีหลังคาที่พัก
นะ
ชมมาชมน้องๆเรียนฟุตบอลกันสนุกๆได้เลยนะครับ
ค่ะ สนามดีค่ะ สนามเลิศมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะอ่ยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ
ใช
เพราะว่าธรรมชาติค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้
ครับ
ตอนนี้มีการตอบรับจากน้องๆ รวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองพาน้องๆไปสมัครมากน้อยแค่ไหนแล้วอะคะ
ตอนนี้เยาวชนของเขตพัทยาแล้วก็ของเรานี่มีต่างชาติด้วยนะครับที่ที่มาเรียนกับเราก็คือประเทศมีเกาหลีนะครับผมเยาวชน
ครับ
อ๋อ
เกาหลี
ค่ะ
รัสเซีย
อ๋อฮะ
นะครับผมแล้วก็แล้วก็อินเดียนะครับ
อ๋อฮะ
ครับ
ที่เข้ามาเรียนแล้วก็มีจีนนะครับที่เข้ามาอยู่ในคารามี่เรานะครับเขาสนใจ
อืม ค่ะ
ที่ผมแพร่หลายไปแล้วก็บอกต่อกันนะครับนะฮะก็มาอยู่กับเรานะครับ
อืม โอ้ไม่ธรรมดา นี่เป็นนานาชาติอ๋อ
หลากหลายชนชาติเลย
นะคะไม่ธรรมดา
ตอนนี้ ตอนนี้จะกลายเป็นนานาชาติไปแล้วตอนนี้ก็คือ คือของเราเนี่ยเวลาออกไปอุ่นเครื่องที่ไหนก็ตามเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนมองว่าเอ้ยทำไมมีแต่เด็กนานาชาติอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ก็มาอยู่แล้วก็ไม่ใช่มีไม่ใช่มีนานาชาติอย่างเดียวนะเด็กไทยก็มีเยอะนะครับเด็กจำนวนเด็กตอนนี้ที่สนใจเข้ามาสมัครเนี่ยประมาณหก
ค่ะ
หกสิบคนครับที่อยู่กับเรา
โหเยอะเหมือนกัน
อื มนะคะ นะ อันนี้เราเปิดรับสมัครเรื่อยๆเลยหรือเปล่าคะ
ครับ เปิดรับสมัครตลอดครับเปิด
อ่า
รับสมัครตลอดเลยครับ
อ่า นะคะ อ่ะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เนาะดูอยู่ทางบ้านเนาะ อยากให้น้องๆเนาะไปแบบว่าฝึกฝีเท้าในเรื่องของการเล่นฟุตบอลกันบ้าง
ครับ
จะติดต่อสอบถามได้ช่องทางไหนบ้างอะคะ
ก็ทางโทรศัพท์นะครับที่ บอกได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะบอกได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
ครับทางโทรศัพท์ได้ศูนย์แปดห้านะครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์นะครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่เก้านะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์แปดหก
ค่ะ
ครับ
เก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
เก้าสามสามห้า นะครับ
อ่า นะคะ
อืม
สองหมายเลข
นะครับสามารถ ครับสองหมายเลขครับสามารถติดต่อแล้วสมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับของเรานี่คือหนึ่งถ้าเรียนคือน้ำดื่มน้ำดื่มเราเราเหลือให้ฟรีครับแล้วเราก็ไม่เสียค่าสนามครับเสียแค่เฉพาะ
อืม อืม
อ๋อ
เฉพาะเดือนนะครับ
ครับผมนะฮะ
นะคะ
เท่านั้นเอง
โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีมากๆเลยนะฮะ
นะครับ
ใช่
น้องๆได้มาเข้าร่วมกันใช้เวลาว่างด้วย
ครับผม
ใช่นะคะ แล้วก็จะมีการจัดแมตช์ให้เด็กๆได้มีการประลองฝีไม้ลายมือกันด้วย
ใช่ ใช่
มีอุ่นเครื่องอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับใช่ครับที่สำคัญเนี่ยอุ่นเครื่องต่างๆเนี่ยคือผมอยู่ใน academy ใหญ่ของกรุงเทพนะฮะทางทางทางสมาคม academy แห่งประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเวลามี academy เวลามีอุ่นเครื่องเนี่ยทางส่วนใหญ่จะเป็น academy สโมสรดังๆที่กรุงเทพเข้ามาที่มาอุ่นเครื่องกับเรา
ค่ะ
อืม
มันก็กลายเป็นผลดีกับกับเด็กๆนะครับที่ที่ได้สัมผัส กับฝีเท้าที่ที่เก่งๆแล้วก็ใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ อืม นะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะ
ครับ
ยามว่างในช่วงปิดภาคเรียนแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้กับน้องๆด้วยนะคะสุดท้ายแล้วค่ะ
ถูกต้อง ใช่
ครับ
น้องแฮม
ครับผมอยากจะให้ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านของเราหน่อยครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะพาน้องๆหนูๆเข้ามาร่วมกิจกรรมหรือว่าโครงการที่เราจัดขึ้นในครั้งนี้ครับเชิญครับ
อ่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับนะผู้ปกครองแล้วก็ผู้ที่รับชม อยู่นะครับผมก็ สามารถมาสมัครได้กับศูนย์ฝึกฟุตบอลพัทยาอะคาเดมี่เราได้ตามเบอร์ที่ที่แจ้งไปนะครับแล้วก็
ครับผม
เพจของเราในใน Facebook ก็ใช้ชื่อว่า ศูนย์ฝึกสอนฟุตบอลพัทยาอะคาเดมี่ครับ
อืม
นะฮะก็ติดตามเพจของน้องๆเยาวชนในเขตพัทยาเราได้นะครับเพราะว่าเยาวชนที่อยู่ในนี้ก็เป็นเยาวชนในพัทยาเราแล้วก็มีนานาชาติด้วยนะครับผมท่านท่านใดสนใจก็
อืม
สมัครได้เลยนะครับเราเปิดรับสมัครตลอดนะเครื่องก็เปิด standby รับสมัครได้ตลอดนะครับนะ
อืม
นะครับ
อ่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
โอเคค่ะนะคะในช่วงนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
อืม
ในส่วนของทางด้านท่านผู้อำนวยการศูนย์ฝึกฟุตบอลพัทยาอะคาเดมี่นะคะ คุณกังวานเจริญการขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบครับขอบพระคุณทางสมพลด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้การสนับสนุนเด็กๆของเราด้วยที่เป็นได้แพร่ภาพแล้วก็ออกอากาศไปขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ก็หมายเลขโทรศัพท์ทั้งสองเบอร์นะไปกันได้
โอ้โห ครับ
สนุกสนานมากเลยนะ ดูจากภาพที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเมื่อสักครู่
น้องๆนี่เต็มสนามกันเลยได้มาแลกเปลี่ยนกันรวมถึงมีน้องๆนานาชาติมาด้วย
ใช่นะคะก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าได้มีการฝึกทักษะด้านกีฬานะคะแถมน้องๆนี่ยังได้เรียนรู้เรื่องภาษาต่างๆด้วยนะ
อืม
มีเกาหลี มีรัสเซีย มีอินเดีย มีจีน
ครับ
ไปเจอเพื่อนๆชาวเกาหลีเนี่ยเขาจะได้แบบว่าแลกเปลี่ยนภาษาซึ่งกันและกันได้ด้วยอ่า
อ่าแลกเปลี่ยนภาษาอะไรกันอย่างนี้อาจจะแบบว่าติดวัฒนธรรมของเขามาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับดีเลย
นะคะ สุดยอดจริงนะคะก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็หมายเลขโทรศัพท์อย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่แล้วเราก็มีขึ้นแถบนะด้านล่างหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่ก็ติดต่อไปกันได้เพราะว่ารับตลอดแบบเรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม ใช่นะครับ แล้วก็วันนี้ครับสำหรับรายการของเรานะชุมชนคนเป็นข่าวประจำวันศุกร์แบบนี้เนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วครับ
ค่ะ
กับรายการได้ใหม่นะครับในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับรวมถึงสามารถดูรีรันได้
ค่ะ อืม
สามทุ่มถึงสี่ทุ่มกันด้วย
ค่ะ
นะฮะวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ